นะครับ ใช่ไหมก็ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอยู่ที่ แหล่งรวมรถจักรยานญี่ปุ่นที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเพชรบุรีเขาที่เห็นมานะครับ ใหญ่ที่สุดแล้วแล้วก็ เรียกว่าที่เนี่ย มีทั้งรถเก่า แล้วก็รถเก่านะครับ แล้วก็ที่แปลกรูปทรงแปลกๆหน่อยก็อันนี้ครับที่นอนอยู่นะครับ
ขอดูเข็นถอยหลังหน่อยครับถอยหลังหน่อย
ถอยหลัง
เข็นถอยหลังครับเข็นถอยหลังหน่อย
อันนี้จะเป็นรูปทรง เขาควายครับ
เขาควายนะครับ
นะครับก็ตามสภาพครับที่เห็นนะครับ ที่สำคัญมีเกียร์ครับเอามีเกียร์ด้วยใครไม่ใช่ครับ
มีเกียร์นะครับมีเกียร์
เกียร์ คือของปกติแล้วของเราจะเปลี่ยนตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เปลี่ยนตรงนี้เลย
อ๋อโอเค
เหมือนบิดมอไซค์ครับเป็นคันเร่งครับที่สำคัญผมชอบอยู่คันหนึ่งชอบมากครับคันนี้จะเป็นคันเสือกรอบครับ รุ่นใหม่ล่าสุด
รุ่นใหม่ล่าสุดนะ
ครับร้านผีต้องครับ นะครับเดี๋ยวบอก
ไม่ใช่แล้วมั้งพี่
ครับ
ไม่ใช่แล้วมั้ง
ใช่ดิครับนี่ก็ทำออกแบบมานี่ไง
มันเหมือนรถยังทำไม่เสร็จหรือเปล่า
ไม่รู้เดี๋ยว ไม่ใช่นะแล้วนั่งไปรถผมแล้ว ทำพังแล้ว
เหมือนจะทำของเขาพังนะ
นี่ไปก่อนดีกว่าไปก่อนดีกว่า
โอเคเราไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เยอะมากๆมีข้างหน้าอีกนะครับ